สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ วันนี้แม่พามาดู มะระจีนแม่ออกแล้วนะคะ นี่เห็นไหม ลูกเท่า นิ้วแม่แล้วนะคะ ต้นนิดเดียวเห็นคะเนี่ยต้นนิดเดียวเอง มะระจีนนะคะ นี่นะคะ นี่ก็อีกกำลังออกเยอะเลยนะคะ เนาะ แม่ปลูกไว้ตรงโซนหน้าบ้านนะคะ ปลูกไว้แบบรวมๆกันจะได้แบบ หลบสายตาของแมงวันทองนะคะ แมลงวันทองเยอะมากนะคะบ้านแม่ มะเขือที่เอามาลงไว้นะคะไม่ตาย ลงไว้ประมาณ3 วันได้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็เอามาลงไว้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆมะเขือเนาะ เห็นไหมคะ หน้าบ้านโซนหน้าบ้านนะคะ แมวต้นมะขามออกแล้วก็เลยเอามะเขือมาลงไว้นะคะ จะรอดมดแรงไฟหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพื่อนๆนี่เป็นแคเตี้ยแม่นะคะ ต้นนิดเดียวเองนะคะออกดอกเต็มเลยเห็นไหมคะ แม่ปลูกไว้หลายต้นเลยนะคะ เป็นแคเตี้ยนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็แคเตี้ยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆดูสิออกดอกเต็มเลยค่ะ นี่ ดอกเล็กๆก็ยังมีอยู่นะคะ เริ่มจะออกแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ เต็มเลย นี่ ต้นแตงโมนะคะ เห็นไหมคะแมลงกิน กล้องไม่โฟกัส เนี่ยค่ะ แม่เอามาไว้ในเล้าไก่เก่านะคะ เอามาแอบแมลงนะคะแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ ใส่กระถางนะคะเพื่อนๆเอามาไว้ในเล้าไก่เก่า อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้า แถวบ้านแม่นะคะนี่นะคะก็จะเป็นทุ่งข้าวโพดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะ พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้มีฟ้าฝนคะนองนะคะ นี่นะคะหน้าพระลานบ้านแม่นะคะ อยู่ในป่าในเขาในดงเนาะมีแต่ทุ่งหญ้า ทุ่งข้าวโพด นี่ก็เป็นต้นทุเรียนของแม่นะคะเพื่อนๆเนี่ยใหญ่โตมากนะคะ ต้นนี้ประมาณ 4-5 ปีได้แล้วมั้ง หรืออาจจะมากกว่าแม่ก็จำไม่ได้เนาะ แต่ว่าตอนพี่เขาอยู่ก็ได้กินเยอะนะคะ ได้กินหลายลูกอยู่นะคะ แต่พอมาถึงรุ่นแม่นะคะ พอพี่เขาเสียไปแม่ก็ ไม่ค่อยได้ดูแลแม่ก็ไม่รู้จะดูแลเขายังไงเนาะ ต้นนี้ไม่ได้กินเลยนะคะปีนี้ ปกติต้นนี้จะได้กินเยอะกว่าต้นอื่นเลยนะคะ ทุเรียนนะคะ บ้านแม่มีทุเรียน3ต้นนะคะ อันนี้เป็นหมอนทองหรืออะไรสักอย่าง ใครรู้ สูตร ให้ทุเรียนออกดอกดกหรือว่าลูกติดลูกเยอะๆขั้วเหนียวบอกแม่ด้วยนะคะ แม่พยายามหา แบบธรรมชาติเนาะ